เตรียมพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์อย่างถูกต้อง ในรายการรู้ทันสารพันภัยกับสวทสงขลา
วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ มีรายงานว่าเว็บไซต์ เอ คิว แอร์ นะครับ ที่คอยสังเกต เอ่อ เหตุการณ์คุณภาพ อากาศของเมืองใหญ่สำคัญทั่วโลกนะครับ ได้จัดอันดับเมืองที่มีคุณภาพอากาศแย่ที่สุด และคุณภาพอากาศที่ดีที่สุดในแต่ละวันแบบเรียลไทม์ครับ โดยเวลาประมาณ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ พบว่ากรุงเทพมหานครครับ อยู่อันดับที่ เจ็ด เมืองใหญ่ที่มีมลพิษมากที่สุดครับ วัดได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เอ คิว ไอ ซึ่งเป็นระดับคุณภาพอากาศที่มีผลกระทบต่อทุกคนครับ นอกจากนี้ยังพบว่าเชียงใหม่อยู่ในอันดับที่ ยี่สิบ ครับ วัดได้ถึง หนึ่งร้อยสิบหก เอ คิว ไอ มีผลกระทบต่อผู้ป่วยหรือผู้ที่ร่างกายอ่อนแอครับ ซึ่งวันนี้ทางรายการรู้ทันสารพันภัยครับ เราได้แนะนำวิธีรับมือนะครับ ฝุ่น PM สองจุดห้า ให้ปลอดภัยนะครับ โดยมีวิธีการรับมือดังนี้นะครับ เอ่อ เรื่องของหน้ากากอนามัยครับ ป้องกันตัวเองจากการสูดดมฝุ่น PM สองจุดห้า ด้วยหน้ากากอนามัยที่สามารถกรองฝุ่นละอองพิษได้นะครับ เช่นหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า นะครับ กรองได้อย่างน้อยถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และหน้ากาก เอ็น เก้าสิบเก้า ครับ กรองได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ควรสวมให้ถูกวิธีกระชับพอดีกับศีรษะนะครับ ไม่หลวม เนื่องจาก อ่า ฝุ่นละอองมีขนาดเล็กครับ สามารถลอดผ่านหน้ากากได้ง่ายนะครับ และก็ควรเปลี่ยนหน้ากากอนามัยใหม่ทุกวันนะครับ หลีกเลี่ยงกิจกรรมนอกบ้านนะครับ อ่า การเดินทางกลางแจ้งส่งผลให้เราสัมผัสและสูดดมเอาฝุ่น พี เอ็ม ควรหลีกเลี่ยงการออกจากบ้านนะครับ หากไม่จำเป็น งดการออกกำลังกายกลางแจ้งครับ เพราะว่าอาจจะสูดเอาฝุ่น PM สองจุดห้า เข้าสู่ทางเดินหายใจและปอดได้มากกว่าเดิมครับ พยายามอยู่บ้านนะครับ หรือว่าภายในอาคารที่ปิดมิดชิดครับ อาจใช้เครื่องปรับอากาศภายในบ้านครับ แม้ว่าอุณหภูมิภายนอกจะไม่สูงครับ หรือปิดหน้าต่างให้มิดชิดในช่วงที่มีมลพิษสูง บางกรณีครับ อาจจะใช้เครื่องฟอกอากาศที่มีประสิทธิภาพเข้ามาช่วยกรองอนุภาคฝุ่นละอองขนาดเล็กครับ งดการสูบบุหรี่และกิจกรรมที่ทำให้เกิดควันนะครับ การสูบบุหรี่หรือสูด เอ่อ กลิ่นควันนะครับ อาจส่งผลกระทบต่อทางเดิน เอ่อ หายใจและทำให้ปอดอ่อนแอนะครับ เมื่อต้องเผชิญกับฝุ่นพิษในอากาศยิ่งส่งผลกระทบให้สุขภาพแย่ลงครับ เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดหอบหืดและเป็นมะเร็งปอดสำหรับกลุ่มผู้ที่สูงอายุเด็กเล็กผู้หญิงตั้งครรภ์นะครับ และผู้ที่มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับทางเดินหายใจ โรคผิวหนัง โรคหัวใจ ควรงดออกนอกบ้านในช่วงนี้ไปก่อนนะ เพื่อป้องกันการรับฝุ่นพิษนะครับผม สังเกตตัวเองครับสำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัวควรพกยาติดตัวเสมอนะครับ หรือไปพบแพทย์เพื่อรับคำปรึกษานะครับ หากไม่สามารถหลีกเลี่ยงจากสถานที่หนาแน่นของมลพิษทางอากาศได้ หรือไม่แน่ใจนะครับว่าการป้องกันตนเองเป็นผลหรือไม่นะครับ หากมีอาการเช่นหายใจติดขัด วิงเวียนศีรษะหน้ามืด หรือว่าไอติดต่อกันอย่างรุนแรงนะครับ ควรรีบพบแพทย์เพื่อทำการรักษาครับ โหลดแอปพลิเคชันครับ เฝ้าระวังระดับมลพิษผ่านแอปพลิเคชันต่างๆครับ เช่นแอป แอร์ โฟร์ Thai นะครับ เพิ่มตัวช่วยในการกำจัดฝุ่นนะครับ เลือกใช้เครื่องกรองอากาศที่มีไส้กรองหรือตัวกรอง เอช อี พี เอ นะครับ มีคุณสมบัติดักจับอนุภาพขนาดเล็กครับ เทียบเท่ากับสารก่อภูมิแพ้ได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์